สวัสดีค่ะ เก๋ฝ่ายขายฟอร์ดบ้านดู่นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเก๋ในรายการฟอร์ดพาเที่ยวนะคะ วันนี้เก๋ก็จะพาไปกินของอร่อยๆนะคะ ชื่อร้านอานัสเป็ดย่างค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นลูกค้าของฟอร์ดเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าร้านนี้มีอาหารอะไรอร่อยๆบ้างค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็มาถึงที่ร้านอานัสเป็ดย่างแล้วนะคะ ทางทีมงานเราก็ได้สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยนะคะ ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ที่เก๋อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นกระเพาะปลาแล้วก็นี่ บะหมี่เป็ดย่างหมูกรอบนะคะ แล้วก็เป็นพวก ซุปเยื่อไผ่อันนี้อร่อยเด็ดจริงนะคะ ต้องมาลอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สายติ่มซำร้านนี้ก็ยังมีอีกนะคะ เป็นติ่มซำไส้ต่างๆนะคะ นี่เลย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะกินเหมือนเก๋วันนี้นะคะ ก็มาได้ที่ร้านอานัสเป็ดย่างนะคะ ส่วน อาหารตรงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเก๋จะจัดการเองให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณลุงกับคุณป้าเจ้าของร้านอานัสเป็ดย่างนะคะ ก็จะมาพูดคุยกับคุณลุงกับคุณป้า นิดหน่อยนะคะ ก็จะขอสัมภาษณ์คุณลุงคุณป้านะคะว่า ตอนนี้คุณลุงคุณป้าใช้รถฟอร์ดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก่อนที่ตัดสินใจที่เราจะมาซื้อรถฟอร์ดเนี่ยค่ะทำไมถึงตัดสินใจใช้เป็นของ Ford Ranger อย่างเงี้ยค่ะ อยากสอบถามความ
อ๋อพอดีเราใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว
ค่ะ
พอดีเผอิญพอดีได้ขับฟอร์ดคันนี้ก็เลยถูกใจ
ค่ะ ค่ะ ก็แล้วพอได้รถฟอร์ดมาใช้งานแล้วนะคะการขับขี่เป็นยังไงบ้างคะการใช้งานของรถฟอร์ดอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า รู้สึกการขับขี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็นิ่ม
ค่ะขับนิ่ม
แล้วก็ขับดี
ขับดีค่ะ
เบาแล้วก็ขับแบบ
ค่ะ
feel เลยอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ โอเค ก็เดี๋ยว การขับขี่ของคุณลุงคุณป้าก็เป็นที่พอใจนะคะเราก็จะดูแลคุณลุงคุณป้าไปแบบเนี้ยค่ะเรื่อยๆแล้วก็มาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับใครที่ อยากจะมาอยากจะตามมากินอาหารเหมือนที่พวกเรากินนะคะเดี๋ยวให้คุณลุงคุณป้าฝากร้านไว้สักนิดหน่อยนะคะว่าร้านพิกัดอยู่ตรงไหนเผื่อ คนทางบ้านสนใจนะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณลุงฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผมร้านผมตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยภูนะครับผม ตำบลท่าสุด ถ้ามาจากแม่สายเลยไฟแดงมฟลมา300 เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือครับผม
ค่ะสำหรับคลิปฟอร์ดพาเที่ยวนะคะก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย